ก็ชอบฮงโก้เปล่า
<laughs>
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เมื่อกี้โปรลงครับแต่ผมไม่อยู่นะผมไปกินข้าวมา คนก็เลยมาอยู่แถวๆนี้เยอะ อ่ะฮะ ไม่ได้เสียงอะไรวะ เสียงอะไรฝืด
รถ ดูอยู่ปะ ใครมา
โลสวัสดีโซเชียลแคม
<laughs>
ไม่มีอะไรมากแค่จะบอกว่ารัก ผัว
เป็นห่ำเลยวะ
ผมเข้าไม่ได้จริงๆนะผมทำทุกวิธีแล้ว
ไม่เป็นไรแก
ผมไม่รู้จะทำไงแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่ต้องเข้า
อยากเข้าอยากเล่น
ๆโปรทำแบบนี้ไม่ควรนะไม่
ไปยิง
แล้วทำไมรถอย่างเงี้ยมันไม่ดึงวะ
ควรนะ อุ้ยเหี้ย เขา ทำอะไรกันนะ
โอเคมันอยู่ในเมืองนี่แหละ
เขายืนคนละฝั่งกันทำไมอ่ะ
มันจะประท้วงตำรวจเว้ย
อ๋อ รีบบอกเมื่อเช้าอะนะ
จะสำคัญตัวสิพวก
ที่ตำรวจได้แรงไปนะ
มึงยกแขนทำไมเขาเหม็นกันนะ
ใช่ใช่
ผมทาอยู่พี่ กอดอกก็ได้ครับกอดอกแล้ว
5811831
กอดอกไอ้ก็เท่านั้นแหละไอ้ผมถ่ายไม่โดนคุณอ่ะ
9
ใครมันหัวเราะแบบ แต่หูมา
ถึงนายจะแอคไปเขาก็ไม่รักนายหรอกเพื่อน
แล้วผบไปไหน
แป๊บหนึ่งพี่มันเคลียร์เรื่องโปรลงก่อนพี่ไอซีไว้ก่อนเลย ลีออนเดอร์สัน โอ้ วันนี้โดนมาหนักพี่
วันนี้โดนกี่รอบเนี่ย
ปิด stream ก่อนเลยพี่ ปิด stream เลยพี่
ได้ได้ได้